คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมนักวิชาการคีรีนะครับเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาหลายอาทิตย์เหมือนกันนะครับวันนี้ก็กลับมาย้ำหน่อยแล้วกันนะด้วยงบ 1,500 นะฮะทุกคนเริ่ม bet 50เลยแล้วกันนะฮะ เกมนี้ถ้าจะให้แตกดี scatter ลง4ตัวไปนะทุกคน เพราะว่าปกติมันจะลงแค่3ตัวนะครับ วันนี้ก็เล่นแตกไปแล้ว2เกมนะครับเกมนี้ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะทุกคน โอเคสวยจัดไปครับผมมา ฟรีลงไวมากนะฮะทุกคน มาเลือกอันนี้แล้วกัน โอเคทุกคน ถ้า scatter ลง3ตัวนะครับมันจะให้เลือก2รอบนะครับแต่ว่าถ้า scatter ลง4ตัวมันจะได้เลือก5รอบนะฮะ โอเคครับผมได้มาที่990นะครับก็ถือว่าได้ไม่เยอะนะทุกคน มาเพิ่ม bet 100เลยแล้วกันนะครับ free game รอบแรกก็ถือว่าลองของไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอ้ยอุ้ยจัดไปครับผมมา free game รอบที่2นะฮะรอบนี้ขอแก้มือหน่อยแล้วกันนะทุกคน มาเดี๋ยวช่วยผมเลือกหน่อยนะครับ อันไหนดีทุกคนอันนี้แล้วกัน อะไรเอ่ยโอเคสวยได้มาเป็นตัว Y นะครับ มา รอบนี้มาดีหน่อยนะทุกคนได้เป็นตัว Y แล้วก็คูณ3นะครับ มารอบสุดท้ายขอโดนตัวแพงหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ตัวแพงไม่ค่อยลงนะทุกคน โอเคครับผมได้มาที่ 1,680 นะฮะ ยัด bet ไปเลย มา bet 400 ดูแล้วกันนะทุกคน ถือว่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะ bet 400 นะฮะ ดูดิว่าจะเข้าฟรีให้หรือเปล่านะมา2ตัวนะฮะทุกคน ดูดิ มาตอนนี้ทุนผมขึ้นมา 8,000 แล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวลองใส่ออโต้ดูแล้วกันนะฮะ 10 รอบไปก่อนแล้วกันนะ ดูดิแม่งจะลงให้หรือเปล่านะฮะ bet 400 นะทุกคน โอ้โห แม่งไม่มาว่ะทุกคน มาเดี๋ยวลองลด bet ดูแล้วกันนะครับ bet 400 ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ โอเคครับผมรู้เรื่องนะฮะโดนไปแล้ว 1,500 นะทุกคน ผมน่าจะใส่ bet ห้าวเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ